ค่ะนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้คุณครูมาสรุป there is there are นะคะ there is there are ใช้อย่างไรนะคะ there is there are แปลว่ามีนะคะวิดีโอคุณครูได้ส่งไปแล้วและให้นักเรียนลองทำหน้านี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยหน้านี้นะคะ there is นะคะใช้กับ singular ที่แปลว่า1นะคะคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ kitchen บ่งบอกว่าคือคำนามคำว่าเอกพจน์ก็คือคำว่า a นะคะบ่งบอกว่ามีหนึ่งนะคะ There is a kitchen downstairs นะคะ มีห้องครัวอยู่ที่ชั้นล่างหนึ่งห้องนะคะ There isn't a garden ไม่มีสวนนะคะ Is there a bathroom upstairs นะคะ มีห้องน้ำอยู่ข้างบนไหมนะคะ มีชั้นบนไหมนะคะ There is there are นะคะ เมื่อเป็นประโยคคำถาม เห็นประโยคคำถามไหมคะ อันนี้ก็คือบ่งบอกถึงประโยคคำถามเครื่องหมาย question mark นะคะ เราจะเอา verb to be นะคะ is หรือ are มาไว้ข้างหน้า there นะคะ เอามาไว้ข้างหน้า there นะคะ จะตั้งให้เป็นประโยคคำถาม แล้วตามด้วยประโยคข้างหลังเหมือนกันกับประโยคบอกเล่านะคะ ต่อมา there are นะคะ there are ใช้กับ plural plural คืออะไร plural คือพหูพจน์สิ่งที่สองสิ่งขึ้นไปจะเป็น plural ทั้งหมดคำนามที่เป็น plural คำว่า three แสดงถึงความเป็น plural นะคะ bedroom เห็นไหมคะเขาเติม s บางทีไม่มีตัวเลขมาให้ แต่การเติม s แสดงบ่งบอกถึงการเป็น plural นะคะ เราก็จะใช้ there are three bedroom upstairs นะคะ มีห้องนอนอยู่ชั้นบนอยู่ 3 ห้อง There aren't two bedroom upstairs ไม่มีนะคะ เห็นไหมว่า are not ก็ใช้กับประโยคปฏิเสธนะคะ ที่แปลว่าไม่มี ไม่มีห้องนอนอยู่บนชั้นบนนะคะ Are there flowers in the garden? Are there flowers in the garden? มีดอกไม้อยู่ในสวนไหมนะคะ มีดอกไม้อยู่ในสวนไหมนะคะ ก็เป็นประโยคคำถามเอา are there ขึ้นมานะคะ ทีนี้คุณครูให้ทำตรงนี้นะคะ we use อะไรคะ singular singular เราใช้อะไร there is ใช่ไหมคะ We use there are ให้เติมคำว่า there are ช่องแรก เติม there is ข้อที่ 2 เติมคำว่า there are ใน plural เห็นไหม เอาคำนี้ลงมาเติมนะคำว่า there are นะคะ ข้อที่ 3 we use อะไรคะ We use is there แล้วก็อะไรคะ are there in questions ในประโยคคำถามนะคะ เห็นไหมว่า question ก็คือคำถาม question อันนี้นะคะ เป็นคำเป็น เป็นคำนะคะที่เขียนออกมา อันนี้คือสัญลักษณ์ question mark ใช่ไหมคะนี่ก็คือคำว่า question ก็แปลว่าคำถาม เราใช้ is there are there กับคำถามนะคะ อันนี้คือหน้าแรกที่คุณครูให้ทำต่อมานะคะ มาเฉลยหน้าต่อไปนะคะมาเฉลยหน้าต่อไป อันนี้คุณครูจะข้ามนะคะ เพราะว่าคุณครูอธิบายไปแล้วอ่ะนะคะ อันนี้ให้เขียนเป็นประโยคอะไรนะคะ ประโยคที่แปลว่ามี คือใช้ there is there are นะคะ <coughs> อันนี้เขาให้มาเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็คืออะไรอ่ะก็คือนะคะ เห็นไหม ก็คืออะไรคะ มีอะไรอยู่ มี living room อยู่หนึ่ง ก็ต้องใช้อะไรคะ there is ประโยคนี้ก็จะเป็น there is a living room downstairs ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ one small เห็นไหมคะ มี kitchen อยู่หนึ่ง ก็คือ there is one kitchen there is a kitchen downstairs ใช่ไหมคะ อันนี้ two there are two bathroom upstairs อันนี้ประโยคอะไรคะ ประโยคปฏิเสธนะคะ garden มี s ไหม ไม่มีก็ต้องเป็น there isn't garden ใช่ไหมคะ garage ก็คือไม่มี there isn't garage นะคะนะคะ เพื่อให้นักเรียนไม่งงไปดูคำตอบกันเลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนจดลงนะคะในใบงานเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ทำก็ทำให้เสร็จนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีมาเฉลยแค่นี้นะคะแล้วอย่าลืมนะคะ เอาใบงานมาส่งคุณครูนะคะ ในวัน <coughs> พุธน่าจะวันพุธนะคะ ที่ต้องส่งใบงานนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ